สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีนะครับที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับก็เป็นคิวของศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับมวยมีสองรอบนะครับรอบแรก ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ ครับมาตอนหกโมงเย็นแล้วก็รอบที่สองนะครับรับชมในทางแอปพายทีวีนะครับมาตอนประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกคู่ที่หนึ่งนะครับตวงพลอยพานทองยิมนะครับเจอกับวันชนะหมอราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับเจ้า ตวงพลอยนี่มวยจากกำแพงเพชรนะครับซ้อมเกียรติชัดชัยที่กำแพงเพชรนะครับก็ประเภทมวยซ้ายฝีมือนะครับขณะที่วันชนะนะครับก็มวยจากโคราชนะครับ ซ้อมหมอราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่ราชบุรีนะครับก็ประเภทมวยขวาเตะต่อยหนักแรงนะครับคู่นี้ชอบไปที่ตวงพลอยนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับเสือสองแลลาวัยมวยไทยนะครับเจอกับชิคาระเพชรยินดีคาเดมี่นะครับหรือว่าหรือว่าส่วนอาหารปีกไม้เดิมนะครับเจ้าเสือสองแลเนี่ย ผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะเจ้าชิคาระนะครับก็มวยจากสงขลานะครับซ้อมลาวัยมวยไทยที่พังงาครับขณะที่ชิคาระนะครับเคยแพ้มาวันนี้มาแก้มือนะครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับ วงในไล่แขนดีครับผลงานไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าเสือสองแลนะครับวันนี้ชอบไปที่ชิคาระนะครับและก็คู่ที่สามนะครับมัจจุราชปอพงสว่างนะครับเจอกับดาแบะเกียรติชัดชัยนะครับมัจจุราชเนี่ยมวยจากหนองบัวนะครับซ้อมเพชรนาคาที่อุตรดิตถ์นะครับก็ประเภทมวยพันดุนะครับมวยบูนะครับเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงสปีดต้นจัดครับขณะที่ดาแบ้นะครับมวยจากกำแพงเพชรนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับคู่นี้มีโอกาสนับนอกกันนะครับคู่นี้ชอบไปที่มัจจุราชนะครับถ้าราคาเป็นต่อยังไงก็ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับส่วนคู่เอกนะครับ ศิลธรรมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับวันนี้เจอกับเจ้าทรงเดชเพชรนาคานะครับ ศิลธรรมนี่มวยจากพัทลุงนะครับซ้อมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงที่ราชบุรีนะครับประเภทมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นนะครับสูงยาวเข่าดีครับขณะที่ทรงเดชก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับ ซ้อมเพชรนาคาที่อุตรดิตถ์นะครับนี่ก็ซ้ายครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับคู่นี้ซ้ายเจอซ้ายนะครับคู่นี้ ชอบไปที่ศิลธรรมนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับชอบศิลธรรมและก็มัจจุราชนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับ ดีแม็ก เจ ดี มวยไทยครับเจอกับพีรพัฒน์ ซี เค มวยไทยยิมนะครับ ดีแม็ก เนี่ยมวยจากกาฬสินธุ์นะครับซ้อม เจ ดี มวยไทยที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับพลิกชนะเจ้าพีรพัฒน์มาขณะที่พีรพัฒน์นะครับมวยจากศรีสะเกษนะครับมวยจากศรีสะเกษก็ผลงานไฟล่าสุดก็แพ้เจ้าดีแม็กวันนี้ชอบไปที่พีรพัฒน์นะครับ <coughs> พีรพัฒน์ ซี เค มวยไทยนะครับและก็คู่ที่สองช่วงที่สองนะครับฤทธิพันธ์พันดักรัตนบุรีนะครับเจอกับศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับ ฤทธิพันธ์มวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมวอวังพรมนะครับก็ ประเภทมวยขวาวงในปั้มล็อกลัดตีแข็งแรงนะครับมีหมัดมีศอกเสริมครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ย เสมอเจ้าศรีมาลัยมานะครับคู่นี้เสมอกันมานะครับขณะที่ศรีมาลัยนะครับมวยจากมหาสารคามครับ ซ้อมเพชรเจริญวิทย์นะครับก็ประเภทมวยเข่าพันดุนะครับปอใจปลายแรงนะครับวันนี้ชอบไปที่ศรีมาลัยนะครับศรีมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับเสมอกันมาวันนี้มารีแมตช์กันอีกครั้งนะครับและก็คู่ที่สามนะครับหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรสองแลลาวัยมวยไทยนะครับ หนึ่งอำนาจนี่มวยจากอำนาจเจริญนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเพชรยินดีนะครับประเภทมวยขวาสูงยาวครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าเด่นผาด่างขณะที่เพชรสองแลนะครับมวยจากสงขลาซ้อมลาวัยมวยไทยที่พังงานครับก็ประเภทมวยซ้ายเข่าในเหนียวนะครับคู่นี้ชอบไปที่หนึ่งอำนาจนะครับหนึ่งอำนาจอึ่งอุบลแล้วก็คู่ที่แปดนะครับจากกัวเพชรยินดีคาเดมี่นะครับ วันนี้เจอกับเจ้า เด่นผาด่างศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าจากัวนะครับจากัวและก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของยอดธงเกียรตินาวีนะครับ วันนี้เจอกับเจ้าชัยล่าพอหลักบุญนะครับยอดธงก็มวยซ้ายจากฉะเชิงเทรานะครับซ้ายสูงยาวขนาดที่ชัยล่าก็มวยซ้ายจากจังหวัดเลยครับเตะซ้ายต่อยซ้ายออกอาวุธคล่องแคล่วว่องไวนะครับคู่นี้ชอบไปที่ชายล่านะครับชอบลูกหนักลูกแรงแล้วก็หัวจิตหัวใจนะครับผมชอบช่วงที่สองนะครับชอบชายล่านะครับแล้วก็จากัวนะครับชายล่าแล้วก็จากัว อีกตัวนะครับเจ้าสีมาลัยนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจและก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ